วันนี้วันนึ่ง ใค่อยากกิ๋นต๋ำน้ำพริกอิเก๋นะ ทอดไก่หม้อๆ เนาะ ส่งละอ่อนแล้วก็เลยขะใจ๋แวะมากาด มาเซาะหาซื้อมะเขือแจ้ หน้านี้มันจะหายากหน้อย โจคดี มาเจอมะเขือแจ้ คนเฒ่านั่งขายนะ มีอยู่เจ้าเดียวอะตึงกาด เดี๋ยวจะใส่หมดปุ๊กเนี่ย ต๋ำหม้อๆ สักกำก่อน มันเขียมแต๊เขียมว่าเนาะ ได้มาแล้ว เฮาก็ขะใจ๋ปิ๊กบ้าน ขะใจ๋มาล้างไก่ เฮาจะหมักไก่ก่อนเนาะ ได้ไก่มา เฮาก็มาล้างกับน้ำเกลือนะ กั๊นเอาเมือกเอาคาวมันออกหื้อหมดเลย แล้วเฮาก็จะปรุง ใส่ผงปรุงรสลงไปหน้อย แล้วก็ใส่เกลือลงไปหื้อมันเก็มจำลอมเนาะ เวลาทอดมากิ๋นกับข้าวนึ่งมันตึงเหมาะอะ แล้วก็เหยาะพริกชูลงไป โรยพริกไทยสักหน้อย แก้คาวไก่เนาะ แล้วเฮาก็เหยาะซอสปรุงรสใส่ลงไป หมักไก่นี่นะ ห้ามขาดเลยเด้อ ซอสปรุงรสนี่นะ อั้นมันบ่หอมบ่ลำเนาะ เนี่ย แล้วเฮาก็คลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นเลยนะ เฮาจะหมักละไว้สัก 20 นาทีเนาะ หื้อเครื่องปรุงมันเข้าเนื้อไก่กำก่อน ส่วนผสมในก๋านต๋ำน้ำพริกอิเก๋นะ เฮาก็จะมีมะเขือแจ้เนาะ หรือว่ามะเขือเหลืองนะ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวน มะเขือส้ม มะนาว แล้วก็ป๋าฮ้า แล้วเฮาก็จะทอดกิ๋นกับไก่ ไก่นี่เฮาก็หมักเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มีหมึกกะตอย เฮาก็จะทอดแอมตวย เตรียมเครื่องเตรียมครัวครบแล้ว เฮาก็จะงว้ายไปต๋ำน้ำพริกอิเก๋กั๋นเลยเนาะ ใส่กระเทียม ใส่พริกขี้หนูสวนลงไป ใส่ไปนักๆ เลย มันจะได้แซ่บๆ เฮาก็จะต๋ำกระเทียมกับพริกขี้หนูหื้อมันหยาบๆ ก็ปอ บ่ดีต๋ำแหลกลำเด้อ ต๋ำน้ำพริกอิเก๋นี่นะ เฮาต้องใจ๊พริกขี้หนูสวนเด้อ มันถึงจะหอม ถ้าเฮาใจ๊พริกจินดาแดงต๋ำนี่นะ มันจะคิวอะ มันสู้พริกขี้หนูสวนบ่ได้เนาะ พริกขี้หนูสวนนี่มันจะหอมกว่า พอเฮาต๋ำพอหยาบๆ จะอี้แล้วนะ เฮาก็ใส่ฮ้าลงไปเลย ฮ้าตี้ใจ๊วันนี้เฮาก็เอาไปนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเฮาก็ใส่มะเขือส้มลงไปเลย แต๊ๆ แล้วนะ ต๋ำน้ำพริกอิเก๋นี่เปิ้นต้องใจ๊ฮ้าดิบเนาะ แต่เพื่อสุขภาพตี้ดี เฮาเอาไปนึ่งก่อนดีกว่า แล้วเฮาก็ใส่พริกชูลงไปหน่อยนึ่ง กำนี้เฮาก็นีดเลย นีดหื้อมะเขือส้มมันยมเนาะ เนี่ย กดๆ นีดๆ ไปอย่างอี้นี่นะ หื้อส่วนผสมกู้อย่างนี่มันเข้ากั๋นเลย หันก่อ โอ้ย หอมอะ ใค่อยากกิ๋นข้าวแล้วนี่ เนี่ย พอเฮานีดได้ตี้แล้วนะ เฮาก็ใส่มะเขือแจ้ลงไปเลย แล้วกำนี้เฮาก็บีบมะนาวใส่ลงไป ใผชอบส้มก็ใส่ไปหลายๆ กีบหน่อยเด้อ มะเขือแจ้ เวลาเฮาหั่นแล้วนะ เฮาต้องไปกั๊นกับน้ำเกลือก่อน แจ้น้ำเกลือไว้สักกำ มันจะได้บ่ดำ มันจะได้บ่หืน เนี่ย แล้วก็ซวกน้ำป๋าใส่ไปสักหน้อย มันจะได้หอมๆ แล้วเฮาก็คลุกส่วนผสมทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำก่อนเนาะ เนี่ยหันก่อ บีบมะนาวไปแล้วมันตึงหอมโซ่นะ หอมมะนาวหอมฮ้าขนาดเลยอะเนี่ย มันแค่นไปหน้อยเนาะ เฮาก็เติมน้ำต้มสุกลงไปนะ เนี่ย แล้วเฮาก็โกนคลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำเนาะ ต๋ำน้ำพริกอิเก๋หน้านี่เนี่ยนะ มันตึงเปิ้งอะ แล้วละนี่ เฮาก็ตักพักไว้ ใส่ในถ้วยไว้ก่อนเด้อ ใผบ่กิ๋นเตื้อก็เอาไปแจ้ในตู้เย็นไว้ก่อน มันจะได้บ่คายพริกคายเกลือเนาะ กำนี้เฮาก็งว้ายมาทอดไก่กั๋นก่อน ไก่ตี้เฮาเอาไปหมักไว้นั่นนะ เฮาเอาลงมาทอดในไฟก๋างๆ เด้อ บ่ดีใจ๊ไฟแฮงแก่ เดี๋ยวมันจะสุกแต่ตังนอก ตังในมันจะบ่สุกเนาะ เนี่ย เฮาก็หมั่นปิ๊กไปปิ๊กมานะ แล้วเฮาก็ละไว้สักกำ แล้วเฮาก็งว้ายมาปิ๊กแหม เนี่ย พอมันใก้จะสุกแล้วนะ เฮาก็เร่งไฟเป๋นไฟแฮงๆ เลยนะ เพื่อไล่น้ำมันตี้มันอยู่ในตั๋วไก่นั้นออก ไก่ของเฮามันจะได้บ่อมน้ำมันเนาะ มันจะได้กรอบนอกนุ่มใน เนี่ย พอไก่สุกแล้วนะ เฮาก็ตักขึ้นใส่จานไว้อย่างอี้เลย โอ้ เสิร์ฟด้วยน้ำพริกอิเก๋เนาะ เตรียมข้าวนึ่งฮ้อนๆ ไว้เลย ป่ะ เฮาไปกิ๋นข้าวกั๋น